แบบของผมแบบของผมนี่ที่ทำการปลูกทุเรียน
ครับ
กับการปลูกพืช ยางพารา คุณจรัญก็ไป ที่สวนมา
ครับไปที่สวนมาสวนยางพาราสวนทุเรียน
เห็นกับตา อ่า
สวนกล้วยสวนมันฝรั่งอืม
อ่า มะม่วงก็คือ มะม่วงนั้นก็ไม่เคยใส่ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียวแล้วก็ยางพาราก็ไม่ใส่ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียวมา2 ปี
อืม อืม
ก็ พื้นที่ไม่เยอะนะ
ครับ
ไม่30วัด วัดเป็นแปลงเนาะ
ครับ
แปลง35ไร่นั้นได้เดือนนึง50,000เก็บ
อืม
แบ่งกับ คนกรีดแล้ว
ครับ
ก็คือ เราไม่ใส่ปุ๋ยเลย
อืม
ค่าใช้จ่าย ลดลงแล้ว ไม่เปลืองแรงงานแล้ว
อืม อืม
และต้นยางก็ไม่เป็นโรคด้วยเมื่อก่อนนี้ก่อน2 ปีนู้น คนดูแลก็มีการใส่ปุ๋ยบ้าง
อืม
แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ มีโรคราสนิมมั่งโรคไฟท็อป อะไรต่างๆ
อืม
แต่ที่คุณจรัญเห็นใช่ไหม หน้ายางแบบสะอาด
สาดผิวตึง
แล้วก็เนื้อยาง ขาว
ขาวข้น
ขาวข้นแล้ว
ซึ่งมันแปลกแปลกจากที่ผมไปเห็นมาทางภาคใต้ทางภาคอีสาน
อ่า
มันแตกต่างกันเลยตัวน้ำยางนะ มันขาวนวลสวยผ่องอะไรมันไม่เหมือนกับที่ไปเจอมามันจะมีสีน้ำตาลปนมาด้วยแล้ว
อ่า ใช่
กลิ่นของน้ำยางเนี่ย ของในแปลงทดลองของดรกรเนี่ยมันไม่ฉุนแต่ของที่อื่นเนี่ยมันจะฉุน
ฮะ
เพราะว่างานนี้งานใหม่เลยเกษตรใหม่เลย
อืม
เออ
ไม่ยุ่งยากนะคะพูดถึง
ครับ
อา
ถ้าทำ
ไม่ใช่ท้าทายนะ
อืม
มันเป็นประโยชน์
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่า
เออ
ทุกสิ่งอะเราต้องลองด้วยตัวเองเนาะจะได้เห็นว่ามันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไงกับพืชของเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
อืม
นี่คือเป้าหมายของวิญญาณของนักวิจัย
อืม
เรามี ความมุ่งหวังมานานแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่า ไม่ได้มีโอกาสส่วนมากอยู่กรุงเทพและเรียนด้วยช่วงนั้นนะไม่มีโอกาสเข้ามา คลุกอยู่กับมันเลย
ค่ะอืม
อืม
ทีนี้ปีนี้เนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยกับปีที่ผ่านมาเนี่ยได้คลุกอยู่กับ
อืม
ต้นยางที่ปลูกไว้ตอนเรียนโทเนี่ย
ค่ะ
ได้มาเห็นได้มาทดลอง เทคโนโลยีใหม่เทคโนโลยีโดรนใช้ RD 251พ่น
อืม
โปรตีนอะมิโนพ่น เราได้รู้ไปละผล
อืม
แต่มาหยอดโคนเนี่ยรู้มากกว่าดีใจมากกว่าว่า
อืม
แล้วก็คนกรีดบอก คุยโอ้โหดีใจมากเลยครับ
อาตื่นเต้นเลยใช่ไหมคะ
น้ำยางออกเยอะ เขาได้ตังค์เยอะ
อ๋อ
เขาได้ตังค์เยอะเขาก็ดีใจมาก
อาค่ะ
ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ เพราะธรรมดาคนกรีดกับ
อืม
ได้ทั้งตังค์ได้ทั้งสุขภาพ
เจ้าของ ก็ต้องแชร์ใช่ไหม
อืม
อา
อันนี้เขาไม่ต้องแชร์เลยเราจัดให้เลย
อืม
ค่ะ
บอกว่าจัดให้เอาน้องหยอดโคนเอาไปเลยฉีดเอาไปเลยเราจัดให้เลยเขาได้ของฟรีจากเจ้าของสวน
อืม ค่ะ
เพราะว่าราคาไม่เท่าไหร่
อืม
ค่ะ
600 บาทเนี่ยโอ้โหใช้ หลายร้อยต้นอ่ะ
ค่ะคุ้ม
อืม
สบายสบายอ่ะ
ค่ะ
นะหยอดทุก15 วันง่ายๆเลยแล้วก็พ่นหน้ายาง
อืม
ทำให้แผลดีแล้วก็ ผิวอะไรต่างๆก็ไม่เป็นโรคเป็นอะไรคุ้มค่าครับ
อืม
ก็ขอนำเสนอ
อืม
อืม
RD251 ไว้ในสังคมเกษตร ทุกท่านครับ เวลานี้บ้านเราได้ปรับเปลี่ยนวิธีการให้ทันสมัยให้ ดีกว่าชาติอื่นๆนะครับ
อืม
หวังเป็นอย่างยิ่งพี่หวังเป็นอย่างยิ่งนะ
อืม
ว่า RD251 จะสร้างความ เงิน สร้างความน่าภาคภูมิใจให้ประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เงินกับ เกษตรกร ได้ มีรายได้ที่มากขึ้น จนยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่ว <laughs> อันนี้ถ่ายรูป
อืม
นี่ถ้า
ครับ
ไม่จริงคงไม่มานั่งยิ้มอยู่อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นเข้าข้างคนขายยาใช่ไหม <laughs> ผมเป็นนักวิจัยนะครับท่านผู้ชมก็เป็น พยายามทำมูลนิธิแล้วก็ทำศูนย์เรียนรู้ให้เห็นชัดเจนนะครับ การพูดไปก็ไม่ อะไร สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ
จริงค่ะจริง
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
สิบตาเห็นไม่เท่ามือทำ
ค่ะ
RD251 นะครับ ขอให้ทุกท่านเปิดใจ
อืม
ขวดนี้เดี๋ยวให้ไปเลย